เขาจะขายในราคา สามร้อย สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ผมนะฮะ BasterST นะครับวันนี้เรานะฮะจะมารีวิว skin ของเอ่อเจ้า Murad นะฮะเป็นตัวที่เอ่อโกงโกงเขาเรียกว่าเป็นตัวโกงในเซิร์ฟไทยนั่นเองนี่ฮะ ulti ของเขาเนี่ยสามารถพาคุณขึ้น rank ได้นะฮะแต่สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว skin เอ่อ skin ของ Murad นะฮะว่า จะขายกี่บาทนะฮะจะขายกี่คูปอง แล้วก็มีอะไรแบบ ที่ทำให้เราได้ skin ของ Murad บ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดู skin นี่ฮะ เป็น skin ของ Murad นะฮะ ให้ดูกันแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้คลั่งไคล้กับ Murad นะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อซะด้วยนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ชอบเล่นนะครับ ถ้าชอบเล่นก็คงซื้อมานานแล้วแหละฮะ โอเค สำหรับ skin นี้นะฮะก็จะเป็น skin เออเขาเรียกว่าอะไร Class President เป็นเหมือนแบบ ชั้นนะฮะหัวหน้าอะไรสักอย่างนะฮะหัวหน้าชั้นอะไรแบบนี้นะครับเป็นนักเรียนเป็นชุดนักเรียนนะฮะใส่ผ้าพันคอแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะทรงผมก็แบบนี้เลย เป็น skin ที่จะเข้าไทยแล้วนะครับโอเค ใครที่ใช้ Murad หรือว่ารออยู่ก็ถ้าเข้าไทยมาแนะนำให้รีบซื้อนะฮะเพราะว่า skin ทุก skin ที่มาแบบสวยๆแบบนี้นะฮะเป็น skin epic นะฮะที่มาแบบสวยๆแบบเนี้ยคือถ้าหมดเวลาระยะเวลาแล้วก็จะ กลับมาขายในราคาปกติก็คือว่านี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Murad นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัว Murad นะฮะ ถ้ามาใน skin เนี้ยนะฮะ Class President เนี่ยนะครับมาในที่ไทยแบบครั้งแรกเลยนะ เขาจะขายในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ก็คือเป็นราคาลดเป็นส่วนลดพิเศษนะฮะโอเคเป็น skin ของ Murad นะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองแต่ว่าถ้า ผ่านระยะเวลา ที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะฮะเขาจะขายในเอ่อในราคาที่แพงกว่าเดิมห้าร้อยสิบคูปองนะก็แปลว่าเขาลดไปเอ่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูปองนะฮะถ้าคุณลองเอาไป บวกลบกันนะครับโอเคสำหรับ skin Murad นะ แต่ว่าถ้าใครรอแบบ รอลุ้นโชคของเจ้า Murad นะฮะรอเพื่อที่จะ ลุ้น skin ก็ได้นะฮะก็คือเขาจะมีการสุ่มลอตเตอรี่นะฮะสิบห้าคูปอง ลุ้นรับ Murad นะฮะ ถาวรแล้วก็ skin ถาวรนะครับหรือว่าบัตรเช่า แล้วก็ชิ้นชิ้นส่วน skin นะฮะคูณสองนะครับก็ตามที่เซิร์ฟไทยได้ทำมาแต่ว่าตอนนี้ skin Murad สุ่มลอตเตอรี่ สิบห้า คูปองนี่คือรู้สึกว่ามันจะได้เยอะเหมือนกันนะถาวรหมดเลยนะครับถ้าดูในภาพนี้นะฮะโอเค ใครที่รอนะฮะก็เตรียมได้เลยนะครับ ในวันที่สิบหกน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะเดือนตุลาคมเดือนนี้เลยนะครับโอเคสามวันเท่านั้นนะครับดูจากรูปนี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็การแนะนำของ skin Murad ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe เพื่อคลิปดีๆในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe นะครับบ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?